เดินลงมาเลย
สวัสดีครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ใครอยู่นอกฮอบ้างอ่ะ อ๋อโซนหน้าใช่ป่ะ โอ้ แต่ตรงนี้นี่เดี๋ยวยืนตรงนี้ จะได้เห็นจอด้วย โอ้ยเยอะมากเลย อยากถ่ายรูปตรงเนี้ย อยากเอากล้องแบบถ่ายเองอ่ะ ใช่เดี๋ยวถ่ายเป็นคลิปกับถ่ายรูปไป ทุกคนอ่ะ ผมถ่ายทุกคนก่อนนะ หนึ่งสองสาม แอะ
อ้าว รูปเดียวเหรอ โอ้ยบังกระจกหมด ถ่ายมุมโน้นด้วยสิ
เป็นวิดีโอด้วย โอเคหนึ่งสองสามมาแล้ว ขอบคุณมากครับ กล้องไหนอ๋อกล้องใหญ่กล้องใหญ่ ฝากอันนี้หน่อยส่งเปิดวิดีโอไว้นะ
ไปไหนไม่รู้
โอเค
ไม่เห็น
กล้องว้าวกล้องว้าว <coughs> กล้องใหญ่กล้องใหญ่กล้องใหญ่ หนึ่งสองสาม Happy Birthday ครับ เย้ขอบคุณครับ นะ ลงไปก่อนเลยลงไปก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงไปก่อนลงไปก่อน เข้ายังไงอ่ะ อ๋อ ขออนุญาตนะครับ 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 ขออนุญาตครับ ขอบคุณครับ โอ้โหอลังการกว่าครั้งที่แล้วเยอะยังไง เอาร้องเพลงได้ครับตอนนี้ ขอบคุณครับ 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 ก็ไหนๆก็ Happy Birthday ผมวันนี้แล้วผมถือโอกาส Happy Valentine Day ล่วงหน้านะครับ ทุกคนนะครับ อีกไม่กี่วันแล้ว อีกไม่กี่วันแล้ว ก็เป็นวันแห่งความรักแหละนะครับ อะไรนะ วันไหนนะวันไหน Handsome โอเค ขอบคุณครับ ผมรู้ <laughs> ขอบคุณครับ เออ ชอบชอบชอบน่ารักดี ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทั้งแฟนๆชาวไทยแล้วก็ inter fan ทุกคน ผมว่า inter fan เขาก็จะไปแปลเองแหละตรงจุดนี้นะครับ อะไรนะ Chinese Chinese ต้องพูดยังไงอะเซี่ยเซี่ยมึงอะ我爱你อ๋อโอ้โห我爱你 I love you รักนะครับ เอาให้ครบ ฮะ you from เห็นไหมอ่ะพูดว่าชิเดเมาชิเดอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ที่คิดคิดกันแปลว่าอะไร โอเคเมาเชียนเดแปลว่าอะไร I love you ใช่ไหมอ๋อโอเคเมาเชียนเดเดี๋ยวจำเผื่อได้ไปงานที่นู่นฮะเชียนเชียนชาวเซาหรืออะไรอ่ะ พูดอะไรนะ ฮะเซาหรือควายเลอร์เซินลือควายเลอร์เซินลือควายเลอร์แปลว่า Happy Birthday อ๋อ โอเค Happy Birthday ตัวเอง <laughs> โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ข้างนอกรอนานไหมครับ นาน เหมือนนั่งดูหนังกลางแปลงกันเนาะตรงนี้เนาะ ข้างในสนุกไหม ข้างนอกสนุกไหมครับโอ้ยเมื่อกี้เสียงกรี๊ดข้างนอกดังมากเลยนะ ผมข้างในผมต้องสั่งแบบเงียบปั๊บ ได้ยินกรี๊ดกันสนั่นหวั่นไหว โอ้โห มากันเยอะมากๆเลยเหรอ เป็นไงเพลงที่ผมเอามาร้องเพลงสุดท้ายพอไหมเอออยากร้องมานานแล้วเพลงนี้ตั้งแต่ ถ้าใครเคยดูคลิปผมตอนนี้ไอ้มันมีครั้งหนึ่งที่ผมไปยิมใช่ป่ะแล้วผมใส่แว่นน่ะ เคยดูไหมเออถ้ามีใครเคยดูอ่ะตอนนั้นนะผมเคยร้องเพลงนี้เล่นๆใช่ตอนนี้ก็ร้องแบบจริงจังขึ้นมาฮะโอ้โหเมื่อกี้ร้องไปแล้วดิร้องให้ฟังได้ปะการเดินทางฉันและเธอคือการเรียนรู้ มาถูกแล้ว การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้ เธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรา มั่นใจ ในสิ่ง ฮะในอะไรนะ ในความรัก โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากเฮ้ยถ่ายรูปรวมข้างล่างดิยังไม่ได้ถ่ายเลยเมื่อกี้ ผมขอโทรศัพท์ผมอีกรอบหน่อยครับ ไม่รู้จะลงอันไหนลงอันไหนดี เอานี้ผม up story ลงตอนนี้เลย ครับ อ๋อเอาไปให้ผมจับโอเค อ๋อได้ถึงมือ ได้ถึงมือ อ๋อโอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ สามารถบริจาคกันได้อยู่นะฮะตอนนี้ ในบัญชีของผมนะในบัญชีการกุศลนะครับเดี๋ยวถ่าย story ลงตอนนี้เลยเดี๋ยวลืม เอาแล้วนะ ข้างหลังเลยนะครับ ไม่ร้อนเหรอไปยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่นู่นนู่นนู่นร้อนไหมอ่ะ โอเคโอเคไม่ร้อนก็ไม่ร้อน อ่ะถ่ายวิดีโอนะ
เอาไหนก่อน โอ้ยไปอย่างไวเลย
โอ้โหเวียนหัว เดี๋ยว นี่ ขอบคุณนะครับ ถ่ายแล้วถ่ายแล้วเมื่อกี้เห็นหมดแล้ว ลงแล้วนะ ลงแล้ว เดี๋ยวถ่ายรูปเซลฟี่กัน
ถอยหลัง ไม่ใช่เดินหน้าถอย
ทางนู้นเห็นหมดนะจ๊ะกล้องกว้างนะครับ เลนวาย อะไรนะ นับ นับ เตรียมตัวนะครับ หนึ่งสองสามชูหัวใจขึ้นมา
โอ้ร้อนเนาะ ไม่ได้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 เดี๋ยวคุณสิงห์ก็ตกงาน เดี๋ยวคุณสิงห์ก็ตกงานอะไรนะอะไรนะแม่ ยังไม่ได้ถอดเลย โอ้โห อะไรนะฮะ อะไรไม่เห็น โอเค โอเคทุกคน ถึงช่วงเวลาสุดท้ายจริงๆแล้ว เหนื่อยกันไหมวันนี้ ครับ ครับแม่ โอ้ ฟิตกันมาก ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพกันทุกๆคนนะครับ แล้วก็ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้เฮงๆปังๆกันออกไปข้างนอกใส่แมสด้วย ฝุ่นมันเยอะมาก ผมอู้อี้อยู่ตอนเนี้ย <laughs> นะครับ แล้วก็ ขอให้เป็นปีที่ดีตลอดไปนะครับ พรที่ให้ผมมาที่เขียนจดหมายมาหาผมอะไรต่างๆนานาก็ ขอให้ย้อนกลับไปหาทุกคนเป็นสิบสิบเท่าเลยนะครับ ขอบคุณมากจริงๆ ขอบคุณครับ ฝากด้วยนะละครผม มีให้ดูแล้วนะครับ ฝากด้วยฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากจริงๆครับ เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวการเดินทางกลับนะครับ เดี๋ยวเราจะลงลิฟต์ด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนเดินทางกลับบ้านปลอดภัยครับ เดี๋ยววันนี้จะต้องขอเคลียร์สถานที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเชิญชมได้เลยครับ ทุกคนสถานที่นะครับ
เรายืนเล่นกันอยู่ คนดีมาก เห็นไหมที่ตก บ่อยๆเมื่อวานนั้นก็อยู่กระโดดไปแรงกัน
ขอบคุณที่สถานที่นะครับ